สำหรับโอกาสนี้ บรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลาย ต่างพากันสมาทานพระกรรมฐาน สมาทานศีลแล้ว ต่อไป ขอให้ท่านนั้นหลายปลงใจเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันที่พระองค์จะทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารนั่งอยู่ที่โคนโพ เอาหลังหันหลังไปทางต้นโพหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามที หรือว่าชีวิตตินทรีย์จะตัดสายไปก็ตาม ถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ กำลังใจอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้มีความหวังดีซึ่งพระนิพพาน จะต้องทำใจอย่างนี้ทุกขณะที่ปฏิบัติที่ทรงอารมณ์อยู่ หมายความว่าขณะใดยังมีความรู้สึกอยู่ ขณะนั้นเราจะต้องใช้อารมณ์อย่างนี้เสมอ จะไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึงกับความตายที่ยังกำลังเกิดขึ้นกับเรา ถือว่าชีวิตเป็นภาวะปกติที่มันเกิดแล้วก็ต้องตาย แต่ถ้าหากว่าเราจะตายกับความบริสุทธิ์เราจะพอใจมาก ฉะนั้นเสียงก็ดี หรือว่าอาการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีจะพึงเกิดขึ้นในขณะที่เราคุมอารมณ์อยู่ คำว่าคุมอารมณ์นี่ผมหมายความมาทั้งวันนับตั้งแต่ตื่นยันหลับ จะต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้เป็นปกติ เราจะไม่หวั่นไหวในเหตุการณ์ใดๆทั้งหมดที่มันจะพึงเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของอารมณ์เราก็ถือว่าเป็นกฎธรรมดาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์จะต้องประสบอย่างนี้ และการประสบกับความยากลำบากต่างๆในชีวิตไม่ใช่มีแต่เรา คนที่เกิดมาแล้วตายไปแล้วทั้งหมดนับไม่ถ้วนเขาประสบมาแล้วเหมือนกัน ในปัจจุบันคนทุกคนในโลกก็ประสบเช่นนั้น ในเมื่อโลกมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ โลกเป็นทุกขังไม่มีอะไร จะทรงความสุขไว้ได้ โลกเป็นอนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัว ในว่าเมื่อสภาวะปกติของมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ถือว่าชีวิตของเรานี้ไม่กี่วันมันก็จะสิ้นซาก ร่างกายจะสลายไปเราจะไปจุดที่เราต้องการนั่นคือพระนิพพาน และก็ทรงอารมณ์ระงับโลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง ไม่ยอมนึกถึงเรื่องต่างๆที่ผ่านมาแล้ว และก็ไม่ยอมจะนึกถึงเรื่องต่างๆที่มันยังไม่มาถึง เราจะควบคุมกำลังใจของเราให้ดีที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดเยือกเย็นที่สุดในปัจจุบัน คำว่าอารมณ์นี่มันมีปัจจุบันอย่างเดียวไม่มีอดีตไม่มีอนาคต ความรู้สึกของเรามันมีคำว่าเดี๋ยวนี้เป็นปกติ ถ้าเดี๋ยวนี้ของเราดีเสร็จแล้วเวลาไหนที่มันจะชั่วมันไม่มี วันนี้ก็ขอพูดถึงสกิทาคามิมรรคด้าน เรื่องงับโทสะ และตัดโทสะ เพื่อเป็นการตัดแบบเบาๆเพราะว่าพระสกิทาคามี ยังไม่สามารถทำลายราคะหรือว่าโลภะหรือโทสะหรือโมหะได้หมด เป็นแต่เพียงว่ามีอารมณ์ดีกว่าพระโสดาบันหน่อย ที่ความรักในระหว่างเพศก็ดี ความโลภอยากได้ทรัพย์สินโดยไม่ชอบธรรมก็ดี หรือว่าโมหะความโกรธก็ดีโมหะความหลงก็ดี เป็นอาการบรรเทาลงไปมาก ดีกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันความรักยังเต็มภาคภูมิแต่อยู่ในขอบเขตของศีล ความอยากรวยยังเต็มภาคภูมิแต่อยู่ในขอบเขตของศีล ความโกรธยังมีอยู่เต็มภาคภูมิแต่อยู่ในขอบเขตของศีล ความหลงสวยสดงดงามยังเต็มภาคภูมิแต่ว่าไม่ลืมความตายรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เคารพในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เป็นอันว่าพระโสดากับสกิทาคาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าทรงอธิศีล มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลหนัก หนักอยู่ในเรื่องของศีลนี่มันเป็นของไม่ยาก แต่ว่าก่อนอื่นใดทั้งหมดขอย้ำว่าท่านทั้งหลายอย่าลืม เวลานี้เราพูดกันถึงหมดอานาปานุสสติกรรมฐาน เรื่องลมหายใจเข้าออก ท่านอย่าเผลอ ถ้าเผลอลมหายใจเข้าหายใจออกเมื่อไรแสดงว่าเราเลวเมื่อนั้น หรือว่าอย่าทรงคำภาวนาและการพิจารณาอะไรๆก็ตาม ลืมลมหายใจเข้าใจออกไม่ได้ นี่จุดหนึ่งจิตเราถ้าจะตัดกิเลสได้ดี อันดับแรกให้ทรงอารมณ์ฌานคือสมาธิ ให้มีอารมณ์สงบสงัดที่สุดมีความกล้ามีความแข็งพอสมควร เมื่อจิตใจมีความเยือกเย็นดีแล้วคลายอารมณ์ลงมาพิจารณาขันธ์ห้า หรือว่าพิจารณาในด้านของอสุภกรรมฐานกายคตานุสติกรรมฐานเป็นการทำลายหรือว่าระงับ หรือว่าลดกำลังของความรักในระหว่างเพศ พิจารณาจาคานุสติกรรมฐาน เป็นการลดกำลังความโลภ อย่างนี้ก็ได้ ตอนนี้ไปเรามาพูดกันถึงความโกรธ ความโกรธความพยาบาทนี่มันมีกับคนทุกคน ที่เป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลส หรือว่าพระโสดาบันและพระสกิทาคามี ยังมีความโกรธ แต่ว่าความโกรธของพระอริยเจ้าไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใคร ท่านโกรธเดี๋ยวท่านก็เหวเวียงโกรธทิ้งไป แต่คนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลสโกรธไม่จบ วันนี้เรามาหาทางจบของความโกรธ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตายเลย เราก็จะพยายามตัดแข้งตัดขามันเสีย ให้มันตะเกียกตะกายไปไหนไม่ไหว มันจะพยายามค่อยๆหมดกำลังลงไปนี่มันมันเดินไม่ได้มันคลานไม่ได้ วิธีตัดความโกรธที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำแนะนำไว้เป็นสองแบบ แบบที่หนึ่ง ก็คือใช้เมตตาพรหมวิหาร แบบที่สองใช้กสิณสี่ สำหรับวันนี้ผมจะขอพูดแบบของกสิณก่อน เฉพาะกสิณที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ระงับความโกรธ หรือว่าทำลายความโกรธมีอยู่สี่อย่าง คือกสิณสีแดงกสิณสีเขียวกสิณสีเหลืองกสิณสีขาว พอพูดถึงกสิณท่านจะทำตาโตและตกใจ เพราะว่ามีนักปฏิบัติมาด้วยกัน พอพูดถึงกสิณรู้สึกทำท่าทางใหญ่โต มันรู้สึกว่าเหมือนว่าเป็นของใหญ่ของหนักเสียจริงๆแต่ความจริงกรรมฐานทั้งสี่สิบกอง จะเป็นกสิณหรือไม่ใช่กสิณก็ตาม เป็นของมีค่าเสมอกัน ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย ผมเคยฝึกมาแล้วผมไม่เห็นมันแปลก อนุสติสิบก็ดี อสุภสิบก็ดีกสิณสิบก็ดีอาหาเรปริโกตสัญญาจตุธาตุวิฐานสี่ หรือว่า อารูปสี่ อารูปก็มาจากกสิณมันก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรวิเศษวิโสไปจากกัน เป็นแต่เพียงว่ากสิณเป็นกรรมฐานหยาบสามารถจะทรงฌานสี่ได้ทุกอย่างเท่านั้นเอง สร้างความเข้าใจตามนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเพราะจับกสิณเข้ามาก็แสดงว่าฉันน่ะเก่งเสียเต็มที นั่นเป็นเป็นความเลวที่ให้อภัยอะไรไม่ได้เลย เป็นคนมีแต่สัญญาแต่เป็นคนที่ไม่มีปัญญา วันนี้มาพูดกันถึงกสิณตัวอย่างก็คือพระลูกชายในช่างทอง ตามที่พูดมาให้ฟังแล้วในด้านของพระสูตร ท่านบวชกับพระสารีบุตรท่านเป็นคนมีโทสะจริต พระสารีบุตรให้อสุภกรรมฐาน คิดว่าคนหนุ่มคนสวยคนรวย ย่อมหนักไปในกามารมณ์ เมื่อให้กรรมฐานผิด ผิดกับจริตไม่ตรงกัน เพราะการตีข้าศึกข้าศึกมาหน้าบ้านเราไปตีหลังบ้านข้าศึกมันก็ปล้นบ้านหมด สามสิบเอ่อสามเดือนท่านไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ เมื่อออกพรรษาพระสารีบุตรพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าสารีบุตร กุลบุตรผู้มีความมีผู้มีศรัทธา ที่ตถาคตไม่สามารถจะสอนนั้นไม่มี ถ้าอย่างนั้นขอพระสารีบุตรกลับไปก่อน เมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระชินวร จึงได้ทรงมอบกสิณอันหนึ่ง ที่เรียกว่าโลหิตกสิณ คือกสิณสีแดง โดยนิรมิตดอกบัวเป็นสีแดงเพื่อวัวทองคำ ให้พระองค์นั้นไปนั่งที่กองทรายหน้าวิหาร เอาดอกบัวปักอยู่บนกองทรายแล้วก็นั่งเพ่งมอง จำว่านี่สีแดงสีแดงสีแดงนึกในใจ พร้อมกันนั้นก็เห็นจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย พอลืมตาขึ้นมาใหม่ท่านก็มองจับสีแดงเมื่อสีมันพร่าไป ใจจำไม่ถนัดลืมตามาดูใหม่แล้วก็หลับตานึกถึงสีแดง พอเดี๋ยวเดียวสีแดงก็คลายตัว จางลงทีละน้อยละน้อยกลายเป็นสีเหลือง จากสีเหลืองเป็นสีขาว จากเป็นสีขาวเป็นประกายเหมือนแก้ว เป็นแก้วใสก่อนจากแก้วใสเป็นประกายคล้ายๆแก้วทอแสงจากพระอาทิตย์ ตอนนี้แสดงว่าจิตของท่านเป็นผู้ทรงฌานเข้าถึงฌานสี่ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงพิจารณาดูว่าโอ๋หนอ พระองค์นี้ถ้าเราไม่ช่วยเวลานี้เธอได้ฌานสี่แล้ว ถ้าเราไม่ช่วยเธอจะบรรลุมรรคผลเป็นอรหันต์ได้หรือไม่ สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอ เธอไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้เวลาที่เธอหลับตาอยู่อย่างนั้น สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงเนรมิตดอกบัวที่มีสีสดใส ให้กลายเป็นสีเศร้าหมอง เมื่อนั่นเพื่อท่านนั่งภาพเพ่งภาพของกสิณคือสีแดง ที่เป็นแบบกายพอกำลังใจก็ลืมตามมาดูดอกบัว เห็นดอกบัวเศร้าหมองคิดในใจว่าโอ๋หนอ ดอกบัวนี่เมื่อกี้นี้ผ่องใส เวลานี้มันเศร้าหมองไปเสียแล้วหรือก็หลับตานึกว่าโอ้ร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้น มันผ่องใสแต่มาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเท่านั้นการเวลาล่วงไปร่างกายเราก็เศร้าหมองแบบนี้ เธอก็พิจารณาแบบนี้ ต่อมาองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงเนรมิตให้กลีบบัวหล่นลง เธอพิจารณาภาพกสิณด้วย แล้วก็ใช้อารมณ์ใจพิจารณาถึงกำลังของร่างกายด้วยว่ามันมีความไม่เที่ยงมันมีความทรุดโทรมเป็นธรรมดา ลืมตาไม่ทีตายจริง กลีบบัวหล่นเสียหมดแล้ว เหลือแต่ฝักเกสรก็ไม่มีเหลือแต่ก้าน เธอก็หลับตาลงไปคิดว่าร่างกายเรานี้ทรุดโทรมลงไปลงไปเช่นเดียวกับดอกบัวเศร้าหมอง แต่ในที่สุดกลีบก็ร่วงลงเหมือนกับคนแก่ที่มีร่างกายค้อมไปข้างหน้า หลังงอฟันหูก็ฝ้าตาก็ฟางผมก็งอกฟันก็หักหนังก็เหี่ยวย่น ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายที่เห็นว่าเป็นของดีของสดใสมันไม่มีแล้วสำหรับคนแก่ ชีวิตร่างกายของเรามันเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งไม่มีอะไรเป็นสรณะ แล้วก็ลืมตามาดูอีกทีตอนนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงนิรมิตให้ก้านบัวหักดอกบัวหล่นปนปี้ไปหมด เธอเห็นภาพที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงนิรมิตดอกบัวอย่างนั้นก็มานึกถึงกาย ว่าร่างกายนอกจากแก่ไม่ช้ามันก็ตาย เมื่อเธอพิจารณาไปก็คิดว่าร่างกายไม่มีความหมายสำหรับเรา ดอกบัวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานเป็นดอกบัวทองคำเป็นภาชนะที่มีความแข็ง ในไม่ช้ามันก็สลายตัวได้ฉันใดร่างกายของเราก็มีสภาพฉันนั้น ฉะนั้นเราจะไม่ติดในร่างกายนี้ต่อไปท่านก็ทำใจเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา คือไม่สนใจในร่างกายร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้ ทำจิตของท่านนี้จับภาพกสิณก็พิจารณาร่างกายควบกัน ไม่ช้าไม่นานท่านก็ได้ได้สำเร็จอรหัตผลพร้อมไปด้วยปริสัมภิทาญาณ นี่สำหรับตัวอย่างในการเจริญพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็เป็นพระอรหันต์ได้ถ้าทำเป็น สำหรับท่านทั้งหลายชอบสีอะไร สีแดง หรือว่าสีเขียว หรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีขาวจะทำกองไหนมันก็มีสภาพเหมือนกัน กสิณไม่มีอะไรยากเป็นของง่ายๆเป็นกรรมฐานหยาบชอบกองไหนชอบสีอะไรเพ่งสีนั้น แล้วก็ทำตัวอย่างอย่างพระในช่างทองหลับตาไปก็นึกถึงภาพ สีอะไรนึกถึงสีนั้นนึกถึงชื่อสีนั้น จนทั้งสีนั้นทรงตัวไม่ต้องลืมตามาดูใหม่ จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่นึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นติดตาทันที อย่างนี้เรียกว่าอุคคหนิมิตเบื้องต้น แต่สีนั้นค่อยคลายจากสีเดิม จากเหลืองจากแดงจากเขียวมาเป็นเหลืองอ่อนๆจนทั้งเป็นสีขาว ยังต้องเป็นประกายแท่งทึบ มันเป็นสีขาวแท่งทึบใหญ่ จะบังคับให้อยู่สูงก็ได้อยู่ต่ำก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้บังคับให้ใหญ่ก็ได้ อย่างนี้ชื่อว่าเข้าถึงอุปจารสมาธิเต็มภาคภูมิ ถ้าสีนั้นกลายเป็นประกายพฤกษ์สีกสิณนี่เหมือนกัน จะเป็นกสิณกองไหนก็ก็เหมือนกันทำไปแล้วสีต้องเป็นประกายพฤกษ์หมด ถ้าเป็นประกายพฤกษ์แสดงว่าจิตเข้าถึงฌาน ขณะที่เพ่งสีเส้นกสีสีกสิณที่เป็นประกายพฤกษ์นั้นแต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าหายใจหรือเปล่า มีสภาพผลไม่หายใจใจสว่างโพลง จิตไม่รับสัมผัสภายนอกหูไม่ได้ยินเสียง ยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่รู้แต่ความจริงพระเจริญกรรมฐานในยุงไม่กินลิ้นไม่กัด ถ้าจิตเป็นฌานในยุงลิ้นไม่ทำ ไม่ทำแน่ ท่านก็ควรจะพิสูจน์ดู แล้วต่อไปเวลากลางวันกลางคืนก็ตามถ้าท่านไปทางไหนจิตของท่านไม่ทิ้งอุปจารสมาธิหรือปฐมฌาน หรือว่าทุติยฌานฌานที่สองยุงมันไม่ชอบ ยุงไม่ชอบกัด ยุงมันเกลียดคนใจดี เป็นนั้นว่าเป็นเครื่องพิสูจน์จิตของตน ในเมื่อจิตเข้าถึงทรงจิต จับไปกายพฤกสว่างสวัยใจลุกโผล่ใจสว่างโพลง แล้วก็มีอารมณ์คล้ายกับไม่รู้สึกว่าให้ใจนั่นคือฌานสี่ ถ้าทรงอยู่ได้อย่างนี้ก็ดี ทำไม่ได้ไม่ถึงนึกถึงสีได้ก็ใช้ได้ แล้วก็ใช้จิตใจพิจารณาไปถึงขันธ์ห้าตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องของพระช่างทอง เรื่องพระโสดาสกิทาคานาคาไม่มีความหมายกลายเป็นพระอรหันต์ไป แต่ว่าตอนนี้เราพูดกันถึงสกิทาคามี ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละพระองค์ไหนที่จะทรงจิตหรือคนใดจะทรงจิตเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ ไล่เบี้ยไปตามนี้ไม่มีในประวัติศาสตร์ เป็นแต่เพียงว่าท่านทรงพระโสดาแล้วบางท่านก็เป็นอนาคามีเลย บางท่านก็เป็นอรหันต์ไปเลย แต่ไหนๆพูดกันถึงพระสกิทาคามีก็พูดกันสักสักหน่อย เวลาที่เราจับกสิณสี่กองกองใดกองหนึ่ง คือสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว ถ้าอารมณ์จิตของเราเป็นสมาธิถึงอุปจารสมาธิ กำลังความโกรธมันก็ลด ถ้าจิตเข้าถึงฌานความโกรธมันก็คลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไม่มีกำลัง เพราะฌานมีกำลังใหญ่ทำลายกำลังความโกรธได้ดีแต่ถ้าว่าไม่สามารถจะฆ่าให้ตาย ฉะนั้นในเมื่อจิตของเราจับฌานในกสิณส่วนใดส่วนหนึ่งและสมาธิส่วนใดส่วนหนึ่งได้ เราก็ไปจับสกายทิฏฐิเข้ามาพิจารณาควบคู่กันไป ขณะที่เพ่งถึงภาพกสิณจงอย่าใช้สกายทิฏฐิเอามาควบมันจะยุ่ง จับกสิณให้มันทรงตัว จะสีดำตามเดิมก็ตามสีไกลก็ตามสีประกายพฤกษ์ก็ตาม สำหรับสมาธิได้แค่ไหนพอใจแค่นั้น อย่าทำจิตให้มันวุ่นวาย ในเมื่อ ท่านทั้งหลายทรงอารมณ์ได้อย่างนี้แล้ว เมื่อจิตสบายตามปกติเป็นที่พอใจ คลายอารมณ์มานิดหนึ่ง คิดพิจารณาถึงขันธ์ห้ากับภาพกสิณ ในเมื่อเราพิจารณาขันธ์ห้าภาพกสิณก็หาย จึงเอาขันธ์ห้ากับกสิณเข้ามาประกอบกัน นั่นก็คือนึกว่าภาพกสิณนี้ เดิมทีเป็นสีแดง ผมว่าสีเดียวนะกี่สีก็เหมือนกันพูดสีเวลา แล้วต่อมาก็กลายเป็นสีเหลืองเหลืองอ่อนๆเพื่อแดงค่อยๆจางแล้วกลายเป็นเหลืองเข้ม เข้มแล้วก็อ่อนอ่อนแล้วก็ขาวขาวก็แล้วก็ใส แต่พอเราขยับใจนิดเดียวภาพกสิณก็หายไป ภาพกสิณกับร่างกายของเราก็มีสภาพเหมือนกัน ภาพกสิณที่กลายสีได้แสดงว่าภาพกสิณนั้นเป็นของไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงสีมันจะต้องปรากฏตามเดิม เหมือนกับร่างกายของเราที่มันมีความไม่เที่ยง มันทรุดมันโทรมมันเปลี่ยนมันแปลงไปได้ตามปกติ นี่มาตอนหลังที่เราทิ้งภาพกสิณภาพกสิณหายไป เรามาเทียบกับร่างกายของเรามันก็มีสภาพเช่นเดียวกัน ว่าร่างกายของเรานี้ในที่สุดมันก็สลายตัวแบบเดียวกับภาพกสิณ ฉะนั้นเราจะไปสนใจเรื่องโทสะความโกรธเพื่อประโยชน์อะไร เราโกรธเขามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เพราะอะไรเพราะว่าคนโกรธไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว เราโกรธเขาเพื่ออะไรเขาทำไม่ชอบใจเราเราอยากจะฆ่าเขา แต่ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาจะตายหรือไม่ตาย เขาก็ตาย ถ้าเราอยากจะประทุษร้ายเขา ให้มีความเจ็บช้ำทางกาย เราก็คิดว่าถ้าเราไม่ประทุษร้ายเขาร่างกายเขาจะโทรมหรือไม่โทรมแล้วมันก็โทรม แล้วจะทำร้ายเขาทำไม เป็นอันว่าโทษแห่งความประโยชน์แห่งความโกรธมันไม่มี คนโกรธทำลายชีวิตร่างกายของตนเองทำลายปัญญาของตนเอง ยิ่งโกรธมากเท่าไรกินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายก็ทรุดโทรมจิตใจก็มีความวุ่นวาย มันก็มีแต่ความเร่าร้อนตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโทสักขีไฟคือโทสะ มันมาเผาผลาญร่างกายให้พินาศไป ใจก็ไม่เป็นสุขกายก็ไม่เป็นสุขโกรธเขาทำไม โกรธเขามันดีตรงไหนคนที่โกรธคนได้ก็คือคนบ้า ถ้าเราโกรธคนอื่นมาเมื่อไหร่แล้วนึกไว้ในใจว่านี่เรามันบ้าพอตัว บ้ามากสิ่งความโกรธมันไม่ได้มีประโยชน์คนมันตายด้วยกันทั้งหมดทำไมจะต้องโกรธ คนที่เกิดมาในโลกนี้ก็มีกิเลสคนที่มีกิเลสจิตมันเศร้าหมองจิตมันมืดมีแต่ความโง่ เพราะเขาโง่เขาจึงสร้างอารมณ์ที่ไม่ชอบใจให้ใจเราให้เกิด ในเมื่อเขาทำลายก็ความดีของเขาเราทำไมต้องทำลายความดีของเราด้วย เขาอยากจะเลวก็ปล่อยเขาเลวไปแต่ผู้เดียว เราไม่ยอมเลวด้วยใครอยากประกาศเป็นศัตรูก็ให้เขาประกาศแต่ผู้เดียวเราไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับเขาใจเราก็เป็นสุข อันนี้จิตเป็นสุขด้วยอำนาจของกำลังฌาน ต่อมาจัดจิตจะเป็นสุขใจว่าร่างกายของเราของเราก็ดีของเขาก็ดีของสัตว์ทั้งหลายก็ดีวัตถุอื่นใดก็ดี ไม่เป็นที่น่าชื่นชมสำหรับเรา เพราะหนึ่งมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ สองทรงอยู่ก็ประกอบไปด้วยความทุกข์ สามในที่สุดมันก็สลายตัว สภาวะมันเป็นอย่างนี้ทำไมเรายังจะถือรักในร่างกายของเขา เราจะถือโลภอยากได้ทรัพย์สินของเขา เราจะถือโกรธเพื่อประกาศตัวต้องการประหัตประหารเขาแล้วมันมีประโยชน์อะไร เราจะอยู่ไปกี่วันไม่ช้าเราก็พลันตายดีไม่ดีเราอาจจะตายเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าความโกรธคิดประทุษร้ายจะไม่มีสำหรับเรา ใครเขาจะทำยังไงก็ช่างเขา ใช้คาถาภาวนาไว้บทหนึ่ง ใครเขาชมว่าเราดีแล้วก็เรียกว่าช่างมัน เจ้านี่จะมาหลอกใช้ใครเขาว่าเราชั่วแล้วก็ถือว่าช่างมัน ที่ว่าความดีหรือความชั่วมันอยู่ที่เราเท่านั้นเราจะดิ้นรนจนเกินไป เมื่อเราระงับใจได้อย่างนี้แสดงว่าอารมณ์แห่งพระสกิทาคามีของท่าน เข้ามาอีกขั้นหนึ่งคือระงับความโกรธให้มีกำลังน้อย แต่ว่าเรื่องราวของการระงับความโกรธที่ยังไม่หมดจะพูดต่อไปจัดอีกกิจหนึ่งก็คือพรหมวิหารสี่ แต่ถ้าว่าเวลานี้ดูเวลามันหมดซะแล้วนี่ท่าน ผมเข้าใจว่าคำอธิบายเพียงเท่านี้ ก็สามารถจะทำให้ท่านทั้งหลายผู้ทรงความดี คนดีนะจะจำได้ และก็คนดีจะปฏิบัติได้ แต่คนที่ปฏิบัติไม่ได้อย่ามาคุยนะฟังให้ผมฟังว่าเป็นคนดี ว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะของแค่นี้ทำกันไม่ได้จะทำอะไรได้เอาละต่อนี้ไป ขอบรรดาท่านทั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าถึงวาระที่ท่านเห็นว่าสมควรควรจะเลิกสวัสดี